ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เรามีเคล็ดลับนะคะในการเลือกบ้านค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ บ้านน็อคดาวน์ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกันมากๆเลยเนี่ยนะคะ หมายถึงบ้านสำเร็จรูปนะคะ หลายๆคนก็จะมองว่าฉันถ้าเกิดฉันจะต่อเติมบ้านทำบ้าน หรือทำอะไรก็ตามที่ราคาน่าจะประหยัดลงหน่อย รวดเร็วกว่าหน่อย และก็รูปแบบที่ทันสมัยด้วย จะทำได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เรามีคนที่จะมาแนะนำเรื่องของนวัตกรรมนะคะ ที่สามารถสร้างเป็นบ้านน็อคดาวน์แถมประหยัดพลังงานได้อีกด้วยเนี่ยนะคะ จากคุณเฉลิมทองสุขค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทมิสุเรียลเอสเตทจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามเลยค่ะว่าทำไมถึงมาสนใจทำบ้านน็อคดาวน์คะ
ครับเอ่อตัวผมเองเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับ แล้วก็ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้นำเข้าพวกเอ่อสินค้าจากต่างประเทศด้วยนะครับเอ่อเราได้ติดต่อกับต่างประเทศ แล้วก็เห็นว่าต่างประเทศเนี่ยเอ่อใช้บ้านน็อคดาวน์หรือว่าอาคารสำเร็จรูปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในบ้านเราเนี่ยยังถือว่าบ้านน็อคดาวน์ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ
อืม
ค่ะ
อ่าส่วนมากก็จะมีแต่พวกตู้คอนเทนเนอร์
อืม
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็เป็นบ้านน็อคดาวน์ที่เป็นแบบไม้นะครับ
ค่ะ
อ่าเนื่องจากความยืดหยุ่น รูปแบบการยืดหยุ่น หรือว่าขนาดพื้นที่ใช้สอยอะไรเนี่ยจะไม่เหมือนการประกอบในที่นะครับ
ค่ะ
อ่าบ้านน็อคดาวน์ของเราเนี่ยหลักการก็คือผลิตจากโรงงานและประกอบในที่ ดังนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นขนาดนะครับ
ค่ะ
มันเลยตอบโจทย์ลูกค้าได้ก็เลยได้ทดลองเอาเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ดังนั้นทางมีสุขเรียลเอสเตทเนี่ยนะคะ นอกจากบ้านน็อคดาวน์แล้วยังมีบริการอะไรอีกบ้างคะ
ครับเอ่อปัจจุบันเนี่ยเอ่อบริษัทมีสุขเรียลเอสเตทนะฮะทำเกี่ยวกับ happy franchise นะครับ
ค่ะ
happy franchise เนี่ยจะประกอบไปด้วยเอ่อสินค้าผมอยู่บนสี่หมวดนะครับอ่าปัจจุบันเรารับรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
อ่าสินค้าหมวดแรกนะครับที่เรานำเข้ามาก็เป็นพวกวัสดุก่อสร้างนะครับอ่าในแบรนด์ Happy นะครับอ่าแล้วก็เครื่องจักรก่อสร้างในเครื่องหมายการค้า Happy Tool นะครับ
ค่ะ
แล้วโกดังสำเร็จรูปนะครับอ่าโกดังสำเร็จรูปเนี่ยเอ่อในนามอ่า
ค่ะ
Happy Warehouse นะครับรวมถึงบ้านน็อคดาวน์ตัวนี้ด้วยนะครับบ้านน็อคดาวน์
ค่ะ อืม
Happy Warehouse นะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วฮะประมาณ สี่สิบ จังหวัดนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยเราก็ยังจะนำรับสมัครตัวแทนเพิ่มขึ้นนะครับอ่าให้ครอบคลุมอ่าทุกประ
อืม ค่ะ
ทั่วทั่วประเทศไทย
ทุกทั่วประเทศครับครับผมครับผม
อืมค่ะถ้าพูดถึงบ้านน็อคดาวน์เราอยากทราบในเรื่องของมาตรฐานค่ะ
ครับ ครับ
มาตรฐานที่เราก่อสร้างนะคะแล้วในเรื่องของวัสดุที่เรานำมาใช้เนี่ยไม่ทราบว่าความคงทนแข็งแรงจะประมาณไหนคะ
อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
อ่าเนื่องจากอ่าบ้านน็อคดาวน์ของเราเนี่ยนะฮะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโครงสร้างเหล็กเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมาหลายปีนะครับ
ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะประเทศที่แผ่นดินไหวนะครับอ่ายกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอ่าส่วนใหญ่อาคารส่วนใหญ่เป็นอาคารเหล็กทั้งหมดนะครับซึ่งโครงสร้างของบ้านน็อคดาวน์ของเราเนี่ยก็เป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต่างจากบ้านน็อคดาวน์รูปแบบอื่นก็คือบ้านน็อคดาวน์ของเราเนี่ยชิ้นส่วนที่เป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ยของเราจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ
อืม อืม
ปกติเหล็กทั่วไปจะเป็นรูปรูปพรรณ
ค่ะ
เวลาเราจะทำงานเนี่ยเราต้องทาสี
ค่ะ
ซึ่งถ้ากรณีถ้าเป็นเหล็กกล่องเนี่ยนะฮะเราจะทาสีได้เฉพาะข้างนอกข้างในทาไม่ได้
อืม
หรือว่าทาก็ต้นทุนสูงกว่าเยอะนะครับอายุการใช้งานจะไม่นานนะครับแต่บ้านน็อคดาวน์ของเราเนี่ยเอ่อเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์
ค่ะ
โครงตัว C ก็เป็นกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับดังนั้นการอายุการใช้งานจะนาน ส่วนผนังเนี่ยก็เป็นผนังเหล็กนะครับพอเป็นผนังเหล็กเนี่ยเราสามารถติดตั้งแอร์นะครับติดตั้งทีวี
อืม ค่ะ
ค่ะ
ติดตั้งกรอบรูปอะไรได้หมดนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ดังนั้นอยากจะให้พูดถึงจุดเด่นของบ้านน็อคดาวน์ของ Happy House
ครับ
มีอะไรบ้างคะ
บ้านน็อคดาวน์ Happy House ข้อแรกเลยนะฮะที่บอกว่าเป็นจุดประเด็นคือเรื่องของระยะเวลาในการติดตั้งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยถ้ายกตัวอย่างพื้นที่การใช้งานประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรนะฮะผมนะฮะสามารถเตรียมสินค้านะครับจากโรงงานประมาณสองวันนะครับและติดตั้งหน้างานประมาณอีกสองวัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าต้องการที่จะติดตั้งนะครับต้องการจะติดตั้งภายในห้าวันเนี่ยลูกค้าสามารถได้บ้านได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่
อ๋อ
ระบบทั่วไปเนี่ยถ้าติดตั้งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณอย่างน้อยก็ก็ประมาณเป็นเดือนเหมือนกันนะครับแล้วอีกอย่างนึงนะครับเรื่องของต้นทุนนะครับต้นทุนเนื่องจากระยะเวลาในการติดตั้งต่ำ
อืม
สี่ห้า วัน
ค่ะ
คอสค่าแรงงานค่าดำเนินการถูกลง
อืม
แล้วต้องบอกว่าสินค้าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรา Happy House เนี่ยนำเข้าเองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผนังนะครับหลังคานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้เปรียบที่สุดนะครับก็เรื่องของการขนส่งนะครับ
ค่ะ
Happy House ได้เปรียบเรื่องการขนส่งค่อนข้างเยอะยกตัวอย่างเนี่ยสมมุติเราต้องการทำบ้านน็อคดาวน์ออฟฟิศสำเร็จรูปนะครับขนาดประมาณห้าสิบตารางเมตรหรือห้าร้อยดีกว่านะฮะห้าสิบ ร้อยไปห้าร้อยตารางเมตรสำหรับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอย่างน้อยเป็นอย่างต่ำนะครับต้องขนประมาณสามสิบห้าเที่ยวนะครับเพราะว่าสามสิบห้าตู้นะครับห้าร้อยตารางเมตรแต่ปัจจุบันล่าสุดงานห้าร้อยตารางเมตรที่เราเคยทำเนี่ยนะครับเราขนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยประมาณ
อืม
สามถึงสี่ เที่ยว
ค่ะ
ดังนั้นค่าขนส่งมันจะประหยัดมากถึงสิบเท่าเลยเรื่องค่าขนส่งครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะเห็นว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยมีเรื่องของการประหยัดพลังงาน
ครับ
ประหยัดยังไงคะ
ครับเนื่องจากผนังนะครับที่เรามาใช้ผนังกับหลังคาเนี่ยเป็นผนัง อี พี เอส foam
ค่ะ
นะครับด้านนอกจะประกอบไปด้วย metal sheet นะครับ
ค่ะ
ผนัง อี พี เอส foam เนี่ยนะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า poly polystyrene นะครับ
ค่ะ
เป็นตัวเดียวกันกับที่ทำห้องเย็นนะครับตู้เย็นนะครับดังนั้นมันจะเป็นค่ากันความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับเคยมีการทดสอบนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการทดสอบประมาณประหยัดไฟนะครับประหยัดไฟเนี่ยประมาณ
อืม อืม ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าประหยัดไฟแล้วค่าต้านทานความร้อนเนี่ยนะครับประมาณถ้าเป็นฝ้าเนี่ยประมาณมากกว่าห้าเท่าถ้าเป็นผนังนะมากกว่าถึงแปดเท่าครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะ
บริษัทมีสุขเรียลเอสเตทครับเบอร์โทรศูนย์สองนะครับ
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้า เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับหรือเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้แวร์เฮาส์ ดอท เน็ต ครับ
ค่ะ
นะคะ ไปเช็คดูได้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ฝากว่าถ้าคนมีงบน้อยนะคะอยากจะมีบ้านน็อคดาวน์ต้องทำอย่างไรคะ
ครับผม ครับสำหรับบ้านน็อคดาวน์ Happy House นี่นะครับเนื่องจากว่าของเราเนี่ย
ค่ะ
กระบวนการทุกอย่างเราผลิตเองหมดเลยนะครับทำให้ต้นทุนในการผลิตถือว่าต่ำมากนะครับปัจจุบันที่เราทำเนี่ยราคาต่อตารางเมตรตกประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงหกร้อย บาทเอ่อ ห้าถึงหกพัน บาทต่อตารางเมตรเองนะครับ
ค่ะ
ขนาดเล็กสุดที่เราทำอยู่เนี่ยขนาดประมาณสามคูณสี่เมตรเนี่ยนะครับราคาก็อยู่ประมาณแค่ แปดหมื่น บาทเองฮะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราเราสามารถตกแต่งนะครับ ตกแต่งเป็นรูปแบบของทรงยุโรปทรงอเมริกันสไตล์ทรงโมเดิร์นนะครับค่อนข้างคือได้ทุกงบประมาณที่ลูกค้าต้องการประมาณนั้นครับผม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาแนะนำนะคะ และให้ความหวังกับหลายต่อหลายคนอยากจะต่อเติมบ้าน อยากจะสร้างบ้านนะคะ ที่ได้ระยะเวลาที่รวดเร็วประหยัดพลังงานแถมคุ้มค่าคุ้มราคาอีกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคุณเฉลิมทองสุขค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทวิสุทธิ์เรียลเอสเตทจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ หรืออยากจะแนะนำเรื่องของเคล็ดลับความสวยความงามนะคะ ก็ Facebook มาพูดคุยกับเราได้นั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้เสื้อผ้าพิธีกรค่ะ ต้องขอขอบคุณ